สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาวันนี้เรามาเช็คกันดูหน่อยนะคะ ว่ามีพลังงานใครเข้ามาขออนุญาตคุณรู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ในการเปิดไพ่ พลังงานดูพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ นะ ทุกอย่างในชีวิตนี่ก็จะดูคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ สังฆราชก็มานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะความแข็งแกร่ง ในตัวคุณเนาะก็มา โอ้ทุกอย่างดูเพียบพร้อมนะ มันโอเคมากละ ดูคุณเห็นอะไรปะคุณเห็นสีไพ่ไหม สีมันแบบ เป็นความเจริญรุ่งเรืองสดใสมากเลยเนาะสลับกับสังฆราชใบกลางเนี่ยเนาะเป็นสีขาวสีแดงอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงแบบ ความสว่างอะความสว่างแบบสีขาวอะเนาะ ภาษาไทยเขาอะไรนะสว่างไสว นะในความรู้สึกนะ นั่นแหละ ก็เลยแบบสว่างไสวแล้วก็มีแรงบันดาลใจ passion ในตอนเนี้ยมันครบเลยนะ เหลืองรุ่งเรืองเหลืองรุ่งเรืองประกบสองฟากข้าง อันนี้เหมือนเปรียบเสมือนกับ เขาเรียกอะไร การตื่นรู้อะไรของในจิตวิญญาณของเราอะ แม่หมอก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบมันมาละ <laughs> ไอ ชีวิตแบบเรื่องดีๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยความเจริญรุ่งเรืองแบบมาครบพร้อมแล้ว ให้ฉันได้ ก้าวหน้าก้าวต่อไปในช่วงชีวิตดีๆของฉันมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาของฉันมันมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปรบมือชโยโหหิ้วกันไปเนาะ มันไพ่มันดีอะเราก็ไม่รู้จะอ่านยังไงให้มันแบบ มันเลิศเลอกว่านี้แล้วอะแปดไม้เท้ามาเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป เลื่อนขั้นก้าวไปในชีวิตเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนแบบจำหน้าไพ่เอาไว้เลยนะแบบ รู้สึกท้อแท้เมื่อไหร่ก็นึกถึงไพ่วันเนี้ยโอ้เจริญเจริญเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้แม่หมอไปละจ้า ขอบคุณค่ะ